เอาละครับพี่น้องวันนี้มาทักทายกันครับเสาร์นี้ก็ผมเขียวคอนเดิม เป็นเสาร์ของวันอังคารที่สิบห้า มีนาคมครับพี่น้อง อู้ปลาคอใหญ่บอน นี่ครับตรงหน้าปลาคอใหญ่บอนเปอะเลย นกไม้นี่นกดอนนี่เสียงดีทุกโตครับ ไม้ที่ผมมานี่ ไม้นี่ให้ผม พอวงให้ผมคิดหอดคิดห่วงอยู่ตลอดเวลาครับมองนี้ผมมาเห็นกับตาแล้วครับ ซีกุกเต็มเต็มเสียงไงครับพี่น้องซึ่ง ทีมงานของผู้เฒ่านามันเพิ่นมาต่อ สามเจ้าสี่เจ้าครับมาต่อผมก็เคยมาครับมาสองเที่ยว นี่คือเที่ยวที่สามครับผมมานี่ เป้าหมายที่มามองนี่ก็คือเป้าหมายมาต่อนกซีกุกครับเสียงไงเนี่ย นี่ครับมองนี่ละ <coughs> มื้อนี้ยังอยู่ครับสิบสองอ่าสิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ยังไม่มีผู้ใดใดไปครับซีกุกยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ผมมากับเจ้าฝนไม้ครับพเนียดอาจารย์ทุ่นลีโอสองชาติครับพี่น้องใส่ต้นขี้เหล็ก นกขันอยู่ในกอไผ่นี่มันยอมออกมาเลยครับมียังอยู่เสียงดีคือเขาครับ ที่นี่มีสามนกครับพี่น้อง เสียงน้อย สองกุกตัวหนึ่งแล้วก็เสียงกลางสองกุกตัวหนึ่งครับที่เห็นเห็นนะ อุปสรรคก็สีหลายพอสมควรครับเมื่อกี้เนี่ยนกก็เริ่มมาเถียงกันแล้วแต่ว่ามีนายช่างคนนี้มาเฮ็ดบ้านบ้านในนี่ครับ สร้างบ้านอยู่ในนี้ สร้างมาจอดรถปุ๊บยังบ่พอจอดยังบ่พอกับย่างเข้าไปใต้เสาไปซ่องเมืองปะเนียด นึกว่ามันปะเนียดเจ้าของเอารถ ผมละเงิด บ่มีมารยาทเลยครับแต่ว่าเขาว่าเขาบ่ได้เนาะมันเป็นตีสาธารณะครับพี่น้อง ก็ต้องทำใจเนาะ กาเว้าก็ไล่ตีกันทึบทึบทึบรถกาหลายครับพี่น้องอุปสรรคหลายครับขนาดก็ได้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาเนาะสี่กุกเสียงไงนี่ เป็นเสียงปลาลอยครับบางเทื่อหลุดหากุกมาสองเทื่อเลยเต็มหูเลย อ่ะจังมาเบิ่งกันไปครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ผมเขียวคอนเดิมหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เป็นสีมันๆแต่เช้าแล้วล่ะจับปะเนียดกับสาวมาถือคู่กันครับคนละเบอร์กันเข้ากันบ่ได้พี่น้อง ปะเนียดกับสาวเข้ากันบ่ได้คนละเบอร์กันผมเอาโชคดีผมมีเสือกในมอไซค์รถมอไซค์อยู่ผมก็เลยผูกเอา ใส่ค้อนแรก เห็นนกหลายๆตัวไปใส่ค้อนแรกปะเนียดตีครับแต่ว่าด่างปะเนียด ตีไปเกาะหัว เกาะหัว เสา ตอนนี้บ่ตีครับบ่ตีบ่บ่ตีเอานกข้างพเนียดข้างนกกระโดดออก <laughs> เป็น น้ำมือเนาะ พี่น้องครับตอนนี้นกเขาห่วมกันแล้ว ลูกชายผมก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับพี่น้อง ฝนไหม เมื่อกี้ฟาดแปดครับแต่เหยียบผิดที่ บ่เหยียบค้อนก็ฟาดออกจากหัวผมนี่แหละ ชาบลงไปครับเมื่อวานจะเพี้ยแล้ว ทนฝนไม่ได้ก็ทนไปครับพี่น้อง บักเท่านี้แหละครับตอนนี้ มาเบิ่งลีลาการดึงครับ โอ้ออกมาเลยพี่น้องออกมาเลยเลยนี่ ออกมาเห็นเห็นแล้วครับ โอ้โห เลยค้อนกับพี่น้องเลยค้อน มาอีกแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง โอ้ขัดลมใช้ได้แล้วครับตัวนี้ เอาเลยลูกฝนไหมลูกพ่อเอาเลยลูก บ่น่าสิมีปัญหาครับพี่น้อง บ่น่าสิมีปัญหาครับพี่น้องไก่ค้อนแล้วครับ สิโดดนะครับหนึ่งสองสาม บ่เหลือพี่น้องบ่เหลือ เออ ค้อนไม่แจงอาจารย์ทุนครับ โอ้เสียงดี ห่วมปานนี้สิบ่เหยียบให้อยู่บ่ ใกล้แล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นการปิดเกมที่สวยงามครับ ฝนไม่จัดการให้แล้วครับพี่น้อง หมายสี่กุก เรียบร้อยครับไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องติดแล้วครับนี่คอนนี่คอนสายครับ นี่ครับพี่น้องหน้าตาของเขา ผมก็บ่แน่ใจว่า เป็นตัวซีกุกบ่ได้ครับเด้อ เพราะว่ามันมาสามตัวนก นกก็มาสามตัว แต่ตัวนี้เข้ามาปึ๊บเลยครับพี่น้อง เขาบอกไงเลย โอ้สมปรารถนาเลยครับพี่น้อง อุปสรรคหลายครับมันนี่เบิ้ง อุปสรรคหลายผม เห็นมาครับพี่น้อง แก้ขัดไปพังๆครับ ออกบ้านตั้งแต่หกโมง ใส่สาวกับ สาวครับเป็นไงคนละตัวกันครับ โอ้มันนี่เป็นความสุขอีก ครั้งหนึ่งของเขียวคอนเดิมมาตอนนกครับเจ้าฝนไม้ครับมันมันลูกก็ สมปรารถนา ดีใจมาก พิชาครับ ฝนไม้ที่เป้าหมายซีกุก ที่ห้องแปดนะครับ ห้องแปดหนองเสือธัญญะนี่ครับระวังกัน โอเค สำนีแล้วครับพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะอย่าลืมพี่น้อง หักกันเพียงกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อไปนี่หน่อยๆสวยๆงามจิ้มเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งก็ว่าไปอันไหนกดได้กดไปครับพี่น้อง <laughs> ดีใจหลายกันแล้วเอาไป เอองาม ครับคลิปนี้ผมเขียวก็เดิมมา ต่อนกพิธีข้องแปดครับเป้าหมายซีกุกตรงนี้มาเศร้ามากขึ้นซีกุกขัดเห็นชัดเจนครับวันนี้ผมมากครับขวัญใจ นกไม้ผมครับตัวนี้ฝนไม้ มานมานออกไปได้ได้ปานนั้นครับ ฝนใหม่จัดให้ ป้าย เป้าหมายซีกุก ข้องแปดหนองเสือครับใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงครับพี่น้อง นกหลายตัว ตัวกับโบหูตัวใดเป็นตัวซีกุกกันแน่ เขามาห่วมครับแต่ตัวนี้ก็มีคารมครับนี่ ก่อนที่เขาก็เห็นชัดๆเลยล่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ติดตามชมช่องของผมเขียวคอนเดิมนะครับ ยูทูบเบอร์ของเขียวคอนเดิมจัดให้วันละคลิปวันละคลิปสองคลิปในสไตล์การต่อนกของเขียวคอนเดิมครับพี่น้องคอนอื่นบ่อยากไปครับไปคอนเก่าๆคอนเดิมๆนี่แหละครับพี่น้อง ก็ พอได้มวลได้ยินเนาะครับเนาะวันนี้สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าครับปิดฉากกับ ฝนใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ